นะคะ ไปดูตัวอย่างของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาค่ะ เขาได้มีการหนุนเสริมให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่วัยผู้สูงอายุอย่างมีคุณภาพไปดูบรรยากาศกันค่ะ โดยบรรยากาศนี้นะคะเกิดขึ้นที่โรงแรมพาเลทค่ะ ที่อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา มีการจัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ ในโครงการรวมพลังผู้สูงอายุให้กับประชาชน โดยมีกลุ่มเป้าหมายค่ะ เป็นผู้สูงอายุ ผู้ดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่ของจังหวัดยะลาจำนวน 400 คน โดยมีนายมุกตามะทานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลากล่าวเปิดกิจกรรมค่ะ โดยภายในงานก็มีการให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมสู่วัยผู้สูงอายุ ทั้งด้านของสุขภาพกาย สุขภาพจิต ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ ด้านการประกอบอาชีพ การออมเงินนะคะ รวมไปถึงการจัดที่อยู่อาศัย และสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม และมีการคัดเลือกผู้สูงอายุต้นแบบพร้อมกับการมอบประกาศเกียรติบัตร การแสดงผลิตภัณฑ์ของผู้สูงอายุแบบ Food for Health กันด้วยค่ะ
ค่ะ โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาท่านได้กล่าวนะคะว่า ปัจจุบันประเทศไทยกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในการรองรับสังคมสูงวัยเชิงรุก การให้ความรู้แก่ประชาชนในช่วงวัยก่อนสูงอายุ ในด้านการดูแลสุขภาพให้แข็งแรง การเตรียมความพร้อมด้านการเงิน ออมเงินไว้ใช้หลังเกษียณ การเตรียมเงินสำรองไว้เผื่อกรณีฉุกเฉิน วางแผนการจ่ายอย่างรอบคอบ การปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมและปลอดภัย การเตรียมพร้อมด้านจิตใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงตามวัย การหางานอดิเรกหรือกิจกรรมที่ชื่นชอบ ทำกิจกรรมอาสาสมัครหรือกิจกรรมเพื่อสังคม เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตในช่วงบั้นปลายได้อย่างมีความสุข สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ ไม่เป็นภาระของครอบครัว แล้วก็เป็นพลังในการพัฒนาชุมชนสังคมต่อไปด้วยค่ะ ต้องบอกว่าภารกิจเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ของกรมประชาสัมพันธ์ด้วย
ใช่แล้
โดยทีมงานของเราเนี่ยก็เดินทางไปผลิตรายการ
ว